และขณะเดียวกันเนี่ยคุณจะต้องมานั่งกักนั่งกอยกันเข้าใจไหมนั่งกักอ่ะคำว่ากักเนี่ยมันไม่ควรจะเกิดขึ้นแล้ว
อืมอืมอืมเข้าใจ อืม
มันถ้าเกิดมันจะตะลึงบึ้งตะลึงบึ้งหรืออะไรก็ตามแต่มันจะต้องเรียกเกียรติภูมิประเทศชาติกลับคืนมาแล้ว
อืม
ประเทศชาติเราเสียเกียรติภูมิไปตั้งแต่ตอนฮุนเซนนะอ่าตั้งแต่คุณ uncle นะตั้งแต่คลิป uncle นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะต้องมีการเรียกเกียรติภูมิเราคืนมานะและถ้าเกิดเราเนี่ยไม่มีการเรียกเกียรติภูมิเราคืนมาคำถามก็คือว่าแล้วเราจะรอไปอีกชาติไหนถ้าไม่ทำชาตินี้จะทำชาติหน้าเหรอถูกไหม
อืม อืม
เราจะทำชาติไหนอะแท็กเราจะทำชาติไหนเพราะว่าหรือว่าเราจะต้องรอให้รุ่นลูกรุ่นหลานเราโตขึ้นมาให้ Gen Alpha ไปนั่ง
ครับ
ไปไปไปนั่งจัดการสังหารไอ้ฮุนเซนฮุนมาเน็ตเพื่ออะไรเพื่อเพื่อที่จะไปไล่ให้พวกมันออกจากบ้านหนองจานเราอีกเราต้องทำวันนี้หรือเปล่าก็ในเมื่อมันเห็นอยู่ว่าวันนี้เนี่ยมันเกินล้ำอธิปไตยเรามาแล้วอ่ะ
อืมอืม ครับ อืม อืม
อ่า
นะอันนี้ผมถามส่วนตัว
เออ เออเออ ทำไมนะ
ห้ามพูด
โอ้ยอันนี้มึงก็เกินไปเนาะ แต่อันนี้นี่ตายห่าแล้วมึง
เอ๊ะ
บักเกล บักเกลเลยมันบักเกลเนี่ย
ใครหู
บักเกล
บอกเกี่ยวนะ
เออแต่เกลกับอีกวุ่น ไอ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 จรวดจรวดไม่ใช่ไม่ใช่แต่เออเออเดี๋ยวนอกไม้นอกไม้
มาวันนี้มา แต่แต่นี่
นอกไม้
กับใครหูเฉยๆว่าเออ
บักเกลกับคน
ถ้าถ้าถ้านี่อย่างมาจัดการผมใครหู
เออ ไม่ใช่ไม่ใช่เปิ้ลจัดการไปแล้วเหรอ
อ๋อ
จัดการไปแล้วเหรอไอ้ที่ตะลึงตึงตะลึงตึง
อ๋อ อาจจะปุ๊บปุ๊บว่าอันนั้นจะอ่า
อันนั้นอ่ะอ่าอ่าอันนั้นเนี่ยไม่ใช่รัฐบาลที่แล้วอ่า
อ่าโอเคโอเค
เอออันนั้นฝีมือมึงต้องเข้าใจก่อนว่าเขาเขาเขาจัดการตรงไหนได้บ้างอ่าแต่ขณะเดียวกันอะไรที่เขาไม่ได้
เมื่อกี้ผม เออ อ่า
ไปล้วงไม่ได้หรืออะไรยังไงบะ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 เออสรุปเออ
หลายๆคนเอ๊ะทำคุยรู้สองคนมึงอย่ารู้เลย
มึงอย่ารู้
<laughs> แค่รู้ว่าโอเคมีการจัดการที่แบบเออบางบางเขาเรียกว่าบางส่วนเขาเขาจัดการมาแล้วเออบางส่วนเขาจัดการแล้ว
ใช่ เขาจัดการในสิ่งที่เขาถนัด
จัดการในที่แบบไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องบอกใครก็ได้
ใช่ไม่มีไม่ต้องบอกใครเขาจัดการในสิ่งที่เขาถนัดในสิ่งที่เขาเนี่ยบังคับบัญชาได้บังคับบังเหียนและเขาจัดการได้เขาจัดการแล้วแต่ว่าไอ้ที่รายละเอียด
อืม ครับ อืม ครับอืม
detail เนี่ยนะ
อืม
เออมัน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 ไม่ใช่เรื่องที่เขาจะต้องไปรู้ขนาดนั้นหรืออะไรบัญชาการ
ครับ อืมอืมอืม
ประมาณนั้นและไม่จำเป็นที่ใครจะต้องมารู้ขนาดนั้นใช่ไหม
อืม ใช่เข้าใจเข้าใจ
เออมันเหมือนเราคุยกันสองคนเนาะ
ไม่เอาเชื่อไหมเขาก็รู้แหละเขาก็เขาคงนึกออกแหละนี่นี่ในยุคนี้เขาก็รู้แหละว่าว่าว่าเป็นยังไง
เออ
นะครับ
อืม แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้พวกไอ้ไอ้ไอ้พวกนักไอ้นักการเมืองนักการอะไรต่างๆที่มานั่งนะเอาแต่คีบแต่ผลประโยชน์ของตัวเอง
ครับ อืม อืมอืม
นะอยู่ตามตะเข็บชายแดนเนี่ยดิฉันคิดว่ามันควรจะพอได้แล้ว มันควรจะพอได้แล้วแต่ละคนที่มีผลประโยชน์อยู่ตรงชายแดนก็รวยหมดแล้ว
เอางี้นะถ้าจะใช้ชาติเนี้ย แม่ท่านผู้ชมก็ใช้ไม่หมดหรอก
ใช่
ใช่ไหมแม่
ใช่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้พึ่งตะเข็บชายแดนไทยกัมพูชาเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ใหญ่กว่าการที่อ่ามันเป็นเรื่องใหญ่ใหญ่ที่สุดใหญ่กว่าการค้าชายแดนก็คือเรื่องอธิปไตยหรือดินแดนใหญ่เอ่อแล้วก็ใหญ่
อืม ครับ อืม
พอๆกันกับดินแดนนั่นก็คือว่านะคะเรื่องที่เกี่ยวข้องกับชีวิตประชาชนเนี่ยมันจะกี่ generation กี่กี่กี่ชาติกี่ภพอะที่เขาจะต้องพบกับเหตุแบบนี้อะเพราะฉะนั้นมันต้องเบ็ดเสร็จตอนนี้ไม่ใช่รอให้ชาติหน้ารออีกห้าสิบปีเหรอ
อืม อืมอืม ครับ อืม
มันไม่ใช่ไงนี่เราก็ลากมาตั้งห้าสิบปีแล้วที่เราเป็นม้าอารีให้กับเขาอะไม่ว่าจะเป็นอานช้างอานม้าไม่ว่าจะเป็นบ้านหนองจานหนองจีบไม่ว่าจะเป็นตรงจังหวัดตราดบ้านหนองย่าแก้วหรืออะไรต่างๆพวกนี้แล้วมันจะโผล่มาอีกกี่เท่าไหร่
อืม
แล้วถ้าเกิดเราไม่มียุทธการยุทธศาสตร์ที่มันเบ็ดเสร็จเด็ดขาดนะคะแล้วก็ภายในวันเดียวในพรุ่งเนี่ยคำถามนะมันก็จะต้องย่ามใจว่าประเทศไทยเราเนี่ยเป็นประเทศที่หยามได้
ครับ อืมอืม อืม ครับ
เข้าใจไหม
อืม
เออ
โอเคงั้นเดี๋ยวช่วงนี้พักกันสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้าเดี๋ยวผมจะถามแม่อีกนะฮะว่าตกลงเนี่ยเราควรหวดเลยไหมจะหวดจนถึงพนมเปญเลยไหมถ้าเกิดมีรอบสองนะแม่นะช่วงนี้พักสักครู่ครับ
อ่า อ่ะ
ชอบตรงเสียงตบมือนี่แหละ ชอบตรงเสียงตบมือนั่นแหละ
ฮะ อ่ะพวกเธอพวกเธอไปดูที่รายการ YouTube นะใครก็ตามแต่ไปไปเข้าบ้านศาลาแดง
บ้านสารแดง
หิวแสง
เออ
ไปที่บ้านศาลาแดงหิวแสงเปิดบ้านศาลาแดงหิวแสงด้วยค่ะบ้านศาลาแดงรายการหิวแสงไปเปิดด้วยค่ะ ไปเปิดด้วย
เปิดแล้ว
ไปเปิดด้วยค่ะใครที่เปิด TikTok ดร.มัลลิกาอยู่นิดๆหน่อยๆเธอไปเปิดบ้าน
ครับ
บ้านสีแดงเธอไปเปิดบ้านแดงนะคะแล้วก็รายการหิวแสง
อืม
ภาษาภาษาไทยเลยหิวแสง อย่างไรก็ตามแต่ลิปสติกที่ฉันทานะคะ
ว่า
มันคือลิปเบอร์นี้ Molly S Molly S Molly S
ครับ
เก้า แปด
อันเนี้ย
เจ็ด หก ห้า สี่
มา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 แม่
อืม
แม่เติมปากได้เติมปากในรายการผมได้แม่บอกต้องกลัว
เติมปากก่อนได้ครับ ว่าเติมไปละ
ใจรีบหยังใจรีบหยัง
เรียบร้อย ใจลิป Molly S ของดร.มัลลิกาตัวนี้เบอร์สามเบอร์สามงามมาก
อืม
เออเบอร์สามเลิศมาก
เออ งามเหมือนแม่
งามเหมือนสันแล้วก็เบอร์สามเนี่ยจะเป็นเบอร์ประมาณประมาณว่าเหมือนแบบว่าเราออกเดทกับสามีได้อะไรได้แล้วก็ดูไม่เวอร์ไม่วังเกินไปดูไม่แรด
เออ ครับ เออ
เบอร์สามคือเบอร์แบบเหมือนไม่แรดเท่าไหร่
บะเห็นตาใดแต่ถ้าจะเห็นนะใครแรดดอก
เบอร์แห้น เบอร์ห้า
เบอร์ห้า
เบอร์ห้าจะเบอร์ห้าแห้นขนาดนี้
แรดแน่นอน เห็นแน่นอนนะฮะแม่อ่ะผมถามเลยถ้าสมมติเกิดมีรอบสองนะแม่อันนี้สมมุตินะท่านผู้ชมสมมุตินะ
เออ อ่ะ
ถ้าเกิดมีรอบสองเนี่ยแล้วมีการยิงกันเกิดขึ้นและถ้าสมมติว่า
อืม ค่ะ
อ่ะจรวดมันตกไทยหรือว่ามีพลเรือนไทยเจ็บสาหัสแม่คิดว่ารอบสองเนี่ยถึงพนมเปญไหมผมถาม
มันต้องพูดตรงๆเลยนะบ้านฮุนเซนไม่ควรเหลือไม่ควรเหลือ
อืม อืม
บ้านฮุนเซนเนี่ยมือพันล้านไม่ควรเหลือเพราะว่าสิบห้านาทีเนี่ยนะประมาณสามนาทีกริปเพนไปถึงประมาณสิบห้านาทีเนี่ยเอฟ
ครับ อืม
สิบหก ไปถึง
ครับ
มันไม่ใช่ไกล
อืม
ตะลึงบึงตะลึงบึงแล้วก็กลับมาสิบห้านาทีเพราะฉะนั้นเนี่ยอันเนี้ยสำคัญมากแต่ขณะเดียวกันเนี่ยเราจะเข้าไปถึงขนาดนั้นเนี่ยมันก็ไม่ได้หรอกยกเว้นว่าเรามีเหตุผลว่าอะไรรู้ป่ะ
แป๊บเดียวแป๊บเดียว ครับ อืม ครับ
ยกเว้นเรามีเหตุผลว่าบังเอิญตรงบ้านของวุ้นเส้นเนี่ย
อืม
มันมีเจริญหัวปีอยู่ตรงนั้นเราก็เลยตะลึงบึ้ง
อ่า
คำถามคือเราจะไปซื้อไอ้อย่างนักหนาเฮาก็สมมุติว่ามันมีจรวดหัวปีอยู่ตรงนั้นกะ
อืม ครับ
เฮาสมมุติว่ามันเก็บระบุยไว้ตรงนั้น
อืม
เฮาก็ตะลึงบึ้งมันเลยเนี่ยไอเตียงสีชมพูพอดีว่ามันมีระเบิดหัวปีเนี่ยซ่อนอยู่ตรงใต้เตียง
เออ นั่น
เออเราก็เลยตะลึงบึ้งค่ะสหประชาชาติมึงจะมาว่าอย่างกูกับกูเห็นหรอก
เออ เออ
มึงมาเห็นแต่กูเห็นหรอก
เออ
เออยอกมันเลยอันนี้ข้อที่หนึ่ง
เออ ครับ
เออแต่ข้อที่สองก็คือว่าตามกฎบัตรสหประชาชาติแล้วเนี่ยคือจริงๆเนี่ยเราสมควรที่จะต้องล่อมันตั้งแต่ตอนนี้แล้วไม่จำเป็นต้องรอให้มันมาล่อเราก่อนแล้วคนตายแท็กรอให้คนตายอีกเป็นร้อยเราค่อยเราค่อยถล่มนำพนมเปญเหรอ
ครับ
รอให้คนตายประเทศไทยตายอีกเป็นร้อยรอให้ทหารกล้าเนี่ยตายอีกเป็นสิบรอให้ตายเป็นสิบเสร็จแล้วเราค่อยไปจัดการนะในในเขตที่มันกำลังลุกเรามาเหรอมันมาได้
อืม อืม
เราจะต้องยังไงเราต้องป้องกันชีวิตและทรัพย์สินและอธิปไตยประเทศเราโดยที่ไม่ให้เสียแม้แต่หยดเดียวเลือดอ่ะ
ครับ อืม อืม
เพราะฉะนั้นตอนนี้เราทำอยู่คือการปิดด่านแต่การปิดด่านไม่เพียงพอแล้วตอนนี้
อืม
การสร้างสร้างโทสร้างเสาสร้างรั้วการสร้างรั้วก็เมื่อไหร่จะเสร็จตอนนี้เพิ่งจะระดมทุนกัน
ครับ อืม ครับ
และระดมงบกันเพื่อจะไปสร้างรั้ว
อืม
ขณะเดียวกันปุ๊บจากนั้นปุ๊บแต่ขณะเดียวกันฝั่งเขาเป็นยังไงฝั่งเขาเติมกำลังพลมาเติมหน่วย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 คิวหน่วยบาร์บีคิวเติมหน่วยบาร์บีคิวซึ่งเขาถูกฝึกมาอย่างดีเนี่ยมาตรงตรงนั้น
หน่วยบาร์บีคิวอ่ะหน่วยบาร์บีคิวอ่ะ ครับ
แล้วนอกจากนั้นแล้วเนี่ยสื่อรวมทั้งตัวตัวโซเชียลมีเดียของทางทหารเขมรเองเขาพวกนี้เขาชอบบ้าโซเชียลอ่ะเขาเขาเป็นคน
อืม อืม creator creator
หิวแสงเหมือนกันเขาเป็นคนหิวแสงเขาก็มา creator ต่างๆเสร็จปุ๊บเนี่ยเราต้องรอให้พวกเขาเนี่ย
อืม creator
ระดมกำลังกันมาหมดแล้วและอันที่สามก็คือว่าตามกฎบัตรสหประชาชาติเนี่ยเราล่อมันได้เลยเพราะอะไร
อืม อืม
เพราะว่า อาวุธสงครามคือ ระบุยที่มันวางอยู่อะระเบิดระเบิดอะไรต่างๆที่มันวางอยู่อะมันยังไม่เก็บ
อืม
เมื่อมันยังไม่เก็บแปลว่าอะไรแปลว่ามันใช้อาวุธสงครามกับเราแล้ว
อืม ครับ
เราจึงสามารถในการที่จะ
หวดได้เลย
ส่องมันได้เลย
หวดได้เลย
หวดได้เลย
การที่เขมรเนี่ยเหลือเหม็นเนี่ย มายั่วยุเราเนี่ย เพราะว่าเดี๋ยวจะมีประชุมป่ะแม่ มันจะได้อ่ะถ้าสมมุตินะอ่ะมันยั่วยุอ่ะสมมุติว่าตอนเนี้ยช่องอันมงอันมาตอนเนี้ยเมื่อกี้ยิงกันแล้วระเบิดนิดๆหน่อยๆเนี่ย มันยุให้เราเนี่ยใส่มันแล้วมันจะเอาข้อเนี้ยไปไปตรงที่ประชุมหรือเปล่า
เราทำไมเราต้องเข้าใจว่ามันยั่วยุล่ะเราทำไมต้องไปเข้าใจมันหรือไปไปให้เกียรติมันหรือว่าไปอธิบายแทนมันว่ามันเนี่ยเพียงแค่ทำการยั่วยุไม่ได้ทำจริงทำไมเราต้องอธิบายแทนมัน
อืม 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 ครับ อืม อืม
เราต้องคิดว่าสิ่งที่มันทำคือมันหวดเราแล้ว
ครับ
มันหวดเราแล้ว
อืม
ไอ้ที่มันตะลึงบึ้งเดี๋ยวอ่านมาก็ตะลึงบึ้งเดี๋ยวก็แย่มาตะลึงบึ้งคำถามก่อนแล้วถ้าเกิดอีตะลึงบึ้งนั่นเนี่ยลงบนหัวประชาชนที่ไปเก็บเห็ดอยู่แล้วคนเราตาย
เออ อืม
คำถามก็คือเราจะทำยังไง
อืม
เขียนเขียนหนังสือไปหามันอีกฉบับที่เก้าร้อยแปดสิบสองฉบับ ฉบับต่อไปเขียนจดหมายว่าพอดีตอนนี้คนเราตายนะช่วยหยุดตะลึงบึ้งหน่อยเขียนจดหมายอีกเหรอ
อืม อืม ขนาดหกร้อยแล้วยังยังไม่อ่าน
ถูก
แล้วเดี๋ยวเขมรก็ไปอ่าไปไอให้มาเลเซียช่วยอีก
ใช่
มาเลเซียก็ไม่ใช่จะกลางใช่ไหมเหมือนแม่เหมือนแม่บอก
มาเลเซียมีผลประโยชน์และอันวาเนี่ยตอนนี้กำลังถูกสงสัยตอนนี้มาเลเซียกำลังส่องไปที่อันวาแล้ว
อืม ครับ
ตอนนี้มาเลเซียเนี่ยกำลังมีการตรวจสอบผู้นำของตัวเอง
อืม
ผู้นำอาเซียนกำลังมีผลประโยชน์อย่างบางอย่างบางอย่างอยู่ที่ตะเข็บชายแดนไทยเขมรโดยเฉพาะมีหุ้นส่วนอะไรต่างๆทำธุรกรรมต่างๆอยู่กับบ่อนการพนันหรือไม่
อืม เออ
อันวากำลังถูกสงสัยในประเทศมาเลเซียแล้วอันนี้สื่อมวลชนมาเลเซียกระชากมาเองและประชาชนมาเลเซียกำลังตั้งคำถามกับอันวาเอง
อืม อืม ครับ
เพราะฉะนั้นแปลว่าอะไรแปลว่าสิ่งที่รัฐบาลชุดที่แล้วโดยรักษาการภูมิธรรมไปจับมือแล้วก็อันวาเนี่ยมีการโอบไหล่
อ่าอ่า
กับนั่นน่ะเป็นกริยานั้นเนี่ยทุกคนมาส่องกันมาในที่สุดแล้วก็รู้ว่าอันวามีผลประโยชน์บางสิ่งบางอย่างอยู่ที่ชายแดนกัมพูชา
อืม อืม
คือเป็นหุ้นส่วนและลงทุนอยู่กับนะบ่อนการพนันบางบ่อนเห็นไหม
อืม ครับ
แล้วอันวาเป็นใครอันวาเป็นมุสลิม
อืม
แต่ปรากฏมาลงทุนกับอะไรบ่อน
ไม่ได้
อ่าชิบหายอีกตอนนี้
ไม่ได้
ประเทศมาเลเซียกำลังส่องอันวาแล้ว
ครับ
อ่าประเทศมาเลเซียกำลังส่องอันวาแล้วตอนนี้นะมาเลเซียบอกว่าพร้อมเป็นกลางเจรจาไทยกัมพูชากลางตรงไหนมึงก็แกเป็นกลางบนหัวพ่อมึงนะสิเพราะมึงเออ มันเป็นกลางบนหัวพ่อมึงสิมันมามีผลประโยชน์อยู่กับเนี่ย
เออเออเออ
กัมพูชาและอีฮุนเซนก็รู้เพียงแต่อีฮุนเซนยังไม่ได้แฉอันวาแค่นั้นแหละแต่อันวาก็เลยกลัวฮุนเซนแฉเหมือนกันมันก็จับมือแล้วก็ดูแลอีฮุนมาเน็ตอย่างดีเลยไง
ครับ อ่า อืม เพราะว่ามาเลเซียก็จะมีข้อพิพาทกับอินโดด้วยไหมแม่
ใช่อินโดเนี่ยมันก็ตะล่ำตั้มมาแล้วปรากฏอินโดเนี่ยกำลังจะลุกคืบมาเพื่อที่จะมาไฟกับทางมาเลเซียมันทะเลาะกันในสองประเทศนี้มุสลิมกับมุสลิมทะเลาะกัน
อืม เออ เออ
อินโดนีเซียทะเลาะกับมาเลเซีย
อืม
แล้วปรากฏว่าเขาแห้มมาปรากฏว่าอันวาทำไงกลัวเสียฐานคะแนนเสียงประเทศมาเลเซียบอกอย่านะ
ครับ
stop stop
เออเออชอบชอบก่อนเออ
แล้วมันบอกว่าถ้ามึงลุกมาเนี่ยเดี๋ยวกูก็จะลุกประเทศอินโดมึงนะเอา
ครับ
ที่ประเทศมึงโดนลุกมึงบอกว่าเอามึงจะไปตุลุยบุยประเทศอินโดนีเซียที่ประเทศกูเนี่ยโดนประเทศเขมรลุกมามึงบอกว่ามึง
เออ
stop stop
เออ
เอ่อ
ไม่เป็นกลาง
อ่าเอ่อให้เป็นกลางอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างไรก็ตามแต่อันวาไว้ใจไม่ได้
อืม
อันวาไว้ใจไม่ได้อันวาเป็นประธานอาเซียนก็จริงแต่อันวาเนี่ยเป็นประธานอาเซียนโดยเข้าข้างประเทศกัมพูชาเพราะอะไรเพราะประเทศมาเลเซียไม่ได้มีตะเข็บชายแดนอยู่ติดกับประเทศ
อืม
เขมร
ครับ
มันเพราะฉะนั้นเนี่ยและขณะเดียวกันเนี่ยมาเลเซียเนี่ยมีปัญหากับเราสามจังหวัดชายแดนภาคใต้คำถามว่าทำไมสามจังหวัดเนี่ยยังไม่เรียบร้อย
อืม อืม
ก็มันจะไม่เรียบร้อยได้ยังไงก็มาเลเซียมันขี่อยู่ตรงนั้นน่ะ
อ
มันขี่อยู่ตรงนั้นมันจะเรียบร้อยได้ไง
ืม อืม
เวลาใครมีปัญหาตะลึงบึงตะลึงบึงเข้ามาเลเซียตะลึงบึงตะลึงเข้ามาเลเซีย
อืม
และมาเลเซียก็มีปัญหากับเราตรงที่ว่า ใต้ทะเลจงตรงจังหวัดปัตตานีเนี่ย
ครับ
นะอย่างนี้แม่น่านน้ำน่านน้ำทะเลปัตตานี
อืม
เราจะมีที่อ่าน่านน้ำอ่าแผนที่ไทยขึ้นแผนที่ไทยขึ้น
อ่ะ แผนที่ไทยขึ้นเลยแผนที่ไทยขึ้นเลย แม่กูมาแล้วองค์แม่กูมาแล้วตะลึงบึ้งมาแล้วแผนที่ไทยขึ้นเลยขึ้นเลย
เออ องค์มามา ตะลึงปึง น่านน้ำทะเลตรงจังหวัดปัตตานีเออน่านน้ำทะเลตรงจังหวัดปัตตานีนะมันจะมีอ่าตรงน่านทะเลเนี่ยมันจะมีเขตของเราประเทศไทยกับเขตที่ติดกับประเทศมาเลเซีย
หนึ่งนาทีครับหนึ่งนาทีอืม ครับ อืม
ทีนี้ไอ้ตรงค่อมตรงนั้นเนี่ยไอ้ตรงเขตที่ติดกับประเทศเราเนี่ย
ครับ
เออมัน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 ตรงเขตการปักปันตรงเขตเนี่ยน่านน้ำทะเลปัตตานีเธอดูปัตตานีนะเออ
นี่นี่นี่อ่ะ อ่าอ่า
จากนั้นปุ๊บเนี่ยปัตตานีจังหวัดสีอะไรเนี่ยข้างล่างข้างล่าง
อืมอืม
ทีนี้ไอ้ตรงน่านน้ำทะเลนั้นเนี่ยอ่าน่านน้ำทะเลตรงนั้นน่ะมันมีแก๊สธรรมชาติ
อ่า
อย่างมหาศาลยังไม่ได้มีการขุดเจาะ
ครับ
เนี่ยแท็กมันเป็นอย่างนี้ มันเป็นผลประโยชน์ทุกคนดูที่จังหวัดปัตตานีข้างล่างนะแล้วน่านน้ำทะเลตรงนั้นนะมันจะครึ่งหนึ่งของมาเลเซียแต่ปักเขตแดนตรงนั้นอีกครึ่งหนึ่งของประเทศไทยตรงนั้นน่ะประมาณส่วนใหญ่แก๊สธรรมชาติอยู่ในเขตฝั่งประเทศไทยมันเป็นอะไรที่ขนลุกมากๆเลยแท็ก
อืม อืมอืม
ทำไมประเทศข้างบ้านเราเนี่ยจึงอิจฉาประเทศเราจึงอยากได้อธิปไตยประเทศเราเพราะเวลาได้เสร็จหรืออะไรเสร็จหรือมีอะไรเสร็จเนี่ย
ครับ อืมอืม
มันจะได้ก๊าซธรรมชาติอยู่ข้างใต้ทะเล
ครับ
เพราะว่าเวลาเขานับเนี่ยจากแผ่นดินเนี่ยออกไปถึงน่านน้ำเนี่ยเขาจะต้องนับประมาณสองร้อยไมล์ทะเลเข้าใจไหมและอีกสองร้อยไมล์ทะเลที่นับออกไปเนี่ยนั่นคือแก๊สธรรมชาติอยู่ข้างใต้ทั้งหมดนี่คือเรื่องจริง
อืม อืม อืม
และตรงเนี้ยดาวเทียมอเมริกามันส่องบนหัวกระบาลเราเนี่ยมันเห็นหมดแล้ว
อืม
มันจึงรู้ว่าประเทศไทยเนี่ยโอ้โห
สมัยก่อนดี
บรรพบุรุษของเราบรรพบุรุษของไทยแต่โบราณปกบ้านป้องเมืองคุ้มเย้า
ของไทยแต่โบราณ เออ เออต้องอย่างนี้
เสียเลือดเสียเนื้อไม่ใช่เบา
เออ
หน้าที่เรารักษาสืบไป
เออนั่นแหละแม่กูเนี่ยสุดยอด
เพราะฉะนั้นเนี่ยก๊าซธรรมชาติเหล่านี้เนี่ยบรรพบุรุษเขาทิ้งไว้ให้เรา
ครับ
แล้วเมื่อไหร่เราจนเราค่อยไปขุดก็ได้เหมือนทองเราเก็บไว้อะเมื่อไหร่เราเราจนเราก็ไปขายทอง
อืม มันขึ้นอยู่แล้วมันขึ้นอยู่แล้วมันขึ้นอยู่แล้ว
มันขึ้นอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เรามีจะกินอยู่เราก็อาจจะยังไม่ขุดวันนี้เรายังเสียเปรียบอยู่เราก็ยังไม่ต้องขุด
อืม อืม
ก็เก็บไว้ตรงนั้นสิแผ่นดินเนี่ยแผ่นน้ำก็เก็บไว้ตรงนั้นสิ
ครับ
เออเมื่อไหร่ก็ตามประเทศเราเนี่ยเสียสมดุลทางเศรษฐกิจอะไรเราก็ปล่อยสัมปทานหรือไม่เราก็ขุดมาใช้เองเมื่อศักยภาพประเทศเราพร้อมวันนี้เนี่ยน่านน้ำอ่าวไทยเนี่ยเราปล่อยให้เชฟรอนมาขุด
ครับ
สัมปทานเป็น สี่สิบห้าสิบ ปี
อืม
มันเนี่ยได้ออกไปเยอะแยะมากมายเราได้นิดนึง
อืม
เข้าใจยังเพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อประเทศเรามีเทคโนโลยีที่สามารถขุดเองได้โดยนะประเทศเราศักยภาพประเทศเราเห็นไหมมันก็ไปอีกไม่กี่ปีหรืออะไรก็ตามแต่เด็กๆรุ่นใหม่เจนอัลฟาลูกเธอโตมาเขาอาจจะเป็นวิศวกรโครงสร้างที่ยิ่งใหญ่
เข้าใจ ครับ อืม
เขาอาจจะมาช่วยและเวลาขุดมันก็จะเป็นงบประมาณที่สะสมไว้ในแผ่นดินแล้วนั่นก็จะเป็นงบประมาณที่นอกเหนือจากภาษีประชาชนก็เอาไปพัฒนาประเทศได้
อืม อืม ครับ
ต่อไปเนี่ยลูกหลานของพวกเธออาจจะแบบ ขึ้นนะคะรถรถรถไฟความเร็วสูงจากเชียงใหม่
อืม
แล้วก็ขึ้นรถไฟเหมือนซินกันเซ็นจากเชียงจากประเทศ เชียงจากเชียงใหม่นะไปถึงปัตตานีเลย
แป๊บเดียว
เอาแป๊บเดียวฟืดแล้วก็ปัตตานีอาจจะไปรักษา โรคอะไรต่างๆที่จังหวัดเชียงใหม่ซึ่งมีโรงพยาบาลใหญ่โตหรือมันอย่างนี้มันได้ไงฟืดฟัดฟืดฟัดอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม ครับ อืม
นั่นคือเราจะต้องมีอะไรอ่ะ
อืม
เราต้องมีเงินในการบริหารแผ่นดินก่อน
ครับ
งบประมาณตอนนี้ประเทศเราเนี่ยมีคนเสียภาษีอย่างเธออย่างฉันเงี้ย
อืม
เราเป็นหนึ่งในแค่สี่ล้านคน
อืม
ที่เสียภาษีเธอรู้ไหม
เข้าใจ
ที่เหลือจากนั้นไม่มีใครเสียภาษีเลยเพราะรายได้ไม่ถึง
อืม อืม
ขณะเดียวกัน เอส เอ็ม อี อย่างบริษัทเธอบริษัทนั้นเราจ่ายภาษีแวตถูกไหม
ถูก
แล้วมันก็มีคนที่รายได้ไม่ถึงไม่ได้จ่ายภาษีและขณะเดียวกันมีคนเลี่ยงภาษีอีก
อืม จ่ายไม่ทุกเดือนเลย ใช่
ก็มีอีกอ่ะคนเลี่ยงภาษีบางคนก็เป็นใหญ่โตบางคนใหญ่คนโตก็มี
เออ เออ อืม
something like that เราไม่ สามารถ
something like that นะ something like that นะ something like that นะ
เออ something มันประมาณ แปลว่าแปลว่าประมาณจะอี
เออ
อ่า
อืม
ดังนั้นเนี่ยเมื่อประเทศชาติเราเนี่ยมีคนจ่ายภาษีน้อย
อืม
แล้วเมื่อไหร่มันจะจ่ายภาษีหรือเยอะล่ะ
ครับ
ตรงกลไกตรงนี้กระทรวงการคลังเรายังควบคุมไม่ได้ดังนั้นรายได้อีกส่วนหนึ่งเรามาจากไหน
อืม
หนึ่งมันมาจากภาษีประชาชนสองมันมาจากการลงทุน
อืม
ที่ นานาอารยประเทศที่เขามีตังเขาก็มาลงทุนที่นี่
ต่างประเทศเข้ามาอืมอืม
สามมันมาจากการท่องเที่ยว
อืม
ซึ่งบางทีมันก็ได้มาจากแฝงมาจากการท่องเที่ยวพวกแบบภาษีเข้าภาษีอะไรต่างๆนอกจากนั้นแล้วก็คืองบประมาณที่มาจากไอ้พวกสัมปทานทั้งหลายที่เป็นทรัพยากรธรรมชาติของเรา
ครับ อืม เออ
เนี่ยสำคัญ
อ่ะกินน้ำก่อนกินน้ำก่อนแม่กินน้ำก่อนกินน้ำก่อนโอ้โหหวดไฟแลบเลยองค์ลงนะวันนี้องค์ลงนะ
เออ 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 เออเออ
องค์องค์เจ้าแม่ไหนลง
รายการหิวแสงเนี่ยมันน้อยไม่ได้นะ
มันน้อยไม่ได้นะแม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่ได้เปิด
เออมันน้อยไม่ได้
<laughs> มานี่นะธุรกิจนี่ทำเงินให้ไทยสูงสุดนะดูดิขยายขยายดูสิ
เออ
เออขยายนี่เนี่ยธุรกิจ เอ่อผลิตภัณฑ์ที่ได้มาจากโรงกลั่นนี่พี่ต้นเรียกเนี่ยที่แม่บอกผมเนี่ย
เห็นไหมเออรายได้เห็นไหม
นี่ ธุรกิจส่งออกอะไรเนี่ย นาฬิกาเครื่องประดับอ่า
เอออัญมณีต่างๆอ่า
ครับผมรถเนี่ยรถธนาคารพาณิชย์ธุรกิจอสังหาเอ่อชิ้นส่วนรถ
อ่า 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 อ่า
โอ้เยอะแยะนะ
ชิ้นส่วนรถยนต์เราเนี่ยก็คือส่งออกไปต่างอเมริกาต่างๆเยอะมากอ่า
ครับ นี่ธุรกิจส่งเชื้อเพลิงเหลว
ธุรกิจเชเอ่อเอ่อต่างๆเห็นไหมเวลาเราขุดมาเนี่ยนะถ้าเกิดเราเหลือเราก็ส่งออกได้อีกเราก็ได้เงินมาบริหารประเทศชาติอีกเห็นไหมล่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราถึงบอกว่า
ครับ อืมอืม
อย่างเขมรมันจะมาเอาของเราเอาให้มันหาพ่อมึงเหรอมันก็ไป เออ เอา
เอาใหม่พ่อมึงเหรอเออใช่แม่พูดถูกแม่พูดก็มีเหตุผล
เอาแล้วมึงจะมาดูแลประชาชนชาวไทยแล้วมึงก็หรือมึงจะให้มันเอาทรัพยากรเราไปแล้วไปดูแลชาวเขมรล่ะ
เออ
ถ้าจะเอาอย่างนั้นก็ได้เอาอย่างนั้นไม่ต้องรักษาแผ่นดินกันนะอ่ะ
เออ ครับ
อ่ะ
อ่ะแม่ผมถามทำไมเขมรเนี่ยถึงถึงเรียกว่ามันมีพลังฮึดถือฮึดถือกับเราขนาดนั้นแม่เพราะว่าอเมริกาไหม คอยหนุนหลังไหม
คือมันเป็นประเทศที่เอาจริงๆ เขมรเป็นประเทศด้อยพัฒนา
อืม
มันไม่ใช่กำลังพัฒนานะมันด้อยพัฒนาเมื่อด้อยพัฒนาเนี่ยเขาหาเขาหิวแสงกับและเขาก็หาแสงกับเรื่องที่เขาอ่อนปวกเปียก
อืม อืม ครับ
เขาใช้ความเป็นคนน่าสงสาร
อืม
ของเขาทั้งประเทศเนี่ยหากินมาตลอดอย่างเช่น
ครับ
อุ้ยประเทศเขมรเนี่ยผ่านการรบสู้สกสงครามตอนนี้กับระบุยเนี่ยอยู่เต็มประเทศไปหมดเลยก็ไปเอาเงินบริจาคมาจากไอ
อืม อืม
ออตตาวา
ครับ
อ่า
อืม
ซึ่งญี่ปุ่นเป็นประธาน
ครับ
ก็ได้เงินมาเยอะมากแต่เสือกไม่ไปเก็บระบุย
อืม เออ
ระบุยระบึ้นนะนะไม่ไปเก็บระเบิดอะไรต่างๆที่อยู่ตามต่างเนี่ยมันไม่เก็บ
อืม อืม
มันไม่เก็บแต่มันเอาเงินเนี่ยไปยักยอก
อ่า
อ่าอันนี้หลักที่หนึ่ง
อืม
ขณะเดียวกันเนี่ย อ่าพอคนเนี่ยเขาให้งบประมาณบริจาคมาเพื่อพัฒนาเขมร
อืม
มันก็ไปยักยอกกันบ้างอะไรบ้างเสร็จแล้วก็ไม่สร้างโรงพยาบาลไม่สร้างโรงเรียนไม่งั้นเนี่ยประเทศมันก็จะมีโรงเรียนมีโรงพยาบาลที่เพียงพอสำหรับปัจจัยสี่ของประชาชนของมันแล้วสิ
อืมอืมอืม ครับ อืม
ทำไมจะต้องมาแฝงไว้กับประเทศไทย
อืม
ตอนนี้เนี่ยเด็กๆชาวเขมรเนี่ยเยอะแยะมากมายเวลาเกิดมา
ครับ
หาการล่ำการเรียนจากตะเข็บชายแดนโรงเรียนตจด
อืม
เขตตะเข็บชายแดนประเทศเรานะ
ครับ
แล้วก็มากินนมโรงเรียนฟรีในบ้านเรานะงบประมาณปีปีหนึ่งเกือบพันล้านนะในการดูแลคนพวกนี้
อืมอืม ใช่ ใช่รักษาพยาบาลอีกล่ะนะครับผมอ่ะล่าสุดนะฮะเจ๊เอ๋เข้าสายนะฮะเจ๊เอ๋เจ๊เอ๋สวัสดีครับ
ใช่ ฮะ
เจ๊เอ๋
เพิ่งรู้เนี่ย
แล้วทำไมกล้องมันเป็นอย่าง